สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้นะคะทุกคน ซึ่งเราจะมาทำกับข้าว เราก็มากับเพื่อนนะคะทุกคน นางก็ตั้งหน้าตั้งตาทำเลยค่ะ ไม่สนใจอะไรเลยนะคะ และแล้วก็ส่วนเราก็คือ ที่เรากำลังเทอยู่นี่ก็คือเห็ดลมนะคะทุกคน เห็ดลมนี้พี่สาวเป็นคนเก็บไว้ให้ แล้วเราก็พี่เอากะเพรามาโยนให้เราเลย พี่บอกว่าให้เล็ดกะเพราให้ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งพี่วันนี้งานค่อนข้างเยอะ เขาก็จะกำลังจะออกไปซื้อน้ำมันที่ที่บิ๊กซีนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าให้เราเด็ดผัดกะเพราเออผักกะเพราไว้ให้ แล้วเราก็เราจะเตรียมเห็ดลม เห็ดลมก็ได้แบบอันจีจีแบบนี้นะคะทุกคน คือผัดอร่อยมาก ไปผัดใส่ยอดผักทองเอาไปแกงอย่างนี้นะคะ คืออร่อยมากเลยแหละ ส่วนเราก็เราก็จะตัดแบบตรงที่มันติดดินนะคะทุกคน ที่มันติดคน อันนี้พี่สาวก็แช่ไว้ในถังน้ำแข็งไว้ให้เลยนะคะ เพราะว่าพี่พี่สาวอะพี่สาวเราเขาเมื่อวานเขาเอาเอาเห็ดลมเนี่ยไปทำห่อนึ่ง จะเป็นห่อนึ่งเห็ดลมเนี่ยนะคะทุกคนก็คืออร่อยมาก แล้วเราก็จะเด็ดผักจะเด็ดผักกะเพราให้พี่ก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ให้งานไว้แล้ว พี่ออกไปแล้วนะคะทุกคน ส่วนเราก็จะเตรียมของไว้ให้พี่ก่อน แล้วเราก็ถามว่าจะเอาหมดเลยไหมคะ จะถ้าจะให้เราทำไว้ให้หมดเลยไหมทั้งมัดเนี่ย เขาก็บอกว่าทำหมดเลย เพราะว่าเขาค่อนข้างแบบว่าเออเวลาเขายุ่งอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เขาเขามาเปิดร้านอยู่คนเดียว แล้วก็วันนี้ก็อยากมาช่วยแล้วก็มายุ่งด้วยนะคะ มีความสุขค่ะทุกคน การที่ได้ทำกับข้าวแล้วก็ทำกินเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราชอบมากๆเลย กะเพราของเราก็คือ สุดท้ายนะคะทุกคน ตอนที่เราเรียนอยู่เนี่ย เราไม่คิดว่าเราจะได้ทำแบบผัดเห็ดใส่กะเพรา พี่ถามว่าจะเอาน้ำอะไรไหม เขาจะไปบิ๊กซีนะคะ แล้วก็จะบอกเราสั่งเขาน้ำเปล่า เขาบอกว่าอ่ะน้ำเปล่าก็ไม่ต้องซื้อหรอก กินที่ร้านเอาถ้าเป็นน้ำเปล่า เพราะว่าเราไม่ค่อยกินน้ำน้ำหวานน้ำอัดลมอย่างนี้นะคะทุกคน ส่วนมากเราก็จะกินน้ำเปล่าเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เอาแล้วค่ะ งานเข้าอีกแล้ว มีจะมีคนมาสั่ง ถ้ามีคนมาสั่งผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ยังไม่เคยทำ <laughs> นะคะทุกคน เราก็บอกว่า เออ รอพี่สาวมานะคะ เพราะพี่สาวไปซื้อของแป๊บนึงอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เตรียมของไว้ให้ค่ะ ซึ่งที่เราตั้งใจมาหาพี่วันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นวันพระเราก็ไปทำบุญมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาหามาแวะหาพี่นะคะ เด็ดไปค่ะ เราก็เด็ดกะเพราเรียบร้อย แล้วก็จะนำพริกไปล้างด้วยนะคะ ทุกคน เราก็ได้มาแบบพริกแดงจินดา เราจะนำไปใส่ตำตำแตงของเราด้วยนะคะ แล้วเราก็จะทำเพื่อที่จะเป็นพริกใส่กะเพราให้พี่นะคะ แล้วก็จะเด็ดแล้วก็ แล้วก็จะนำไปผัดแล้วนะคะ ทุกคนทุกอย่างพร้อม และแล้วก็แม่ครัวหัวป่าก็พร้อมแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราลงมือเองนะคะ
ไม่มัน มันกว้างนะ
นี่ แล้วก็เปิดแก๊สของพี่ก็นานๆมาทำทีก็อาจจะงงๆนิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าแต่ละที่มันอาจจะไม่เหมือนกัน เราก็อาจจะคุ้นเคยกับที่เรานะคะ
น้ำมันน้ำมันหอยมันไม่อร่อย
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้คุ้นเคยกับพี่พี่บอกว่าโอ้โห
กาการนกนะนะ
อันนี้ตักพริกตักกระเทียมได้เลย
ซอส ซอสหอยนางรมตัวนี้อร่อยมากเลยนะอย่างเงี้ยเขาก็มาแนะนำให้นะคะ เดี๋ยวเราก็เต็มพร้อมค่ะ
ก็เป็นอันน้ำมันหอยที่น้ำมันนางรมมันอร่อยด้วยอันนั้นขวดนะ
อาจจะเห็นไกลนิดนึงนะคะทุกคนอันนี้เราก็ทำเองใส่
ใช่
ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ
ในอันนี้น่ะตอนตอนเนื้อน่ะน้ำมันหอย
อ่าแม่ค
วันนี้ต้องอร่อยแน่ๆลงมือเองเลยนะคะทุกคนทำไปหัวไป
เธอลองยกอย่างนี้ขึ้นดูสิว่ามันจะเห็นเห็นในหม้อฉันไหม
กำเลยก็โปกระแตง
คุยไปอย่างนี้เลยนะคะ บอกว่าอยากให้เพื่อนเอามาเอากล้องมาใกล้ๆให้หน่อยแบบว่าจะได้เห็นในหม้อของเราอย่างนี้นะคะ ว่า
โอ้ยน่ากินอ่ะหอมมากเลย
หน้าตามันเป็นแบบไหนนะตอนนี้ คือแบบว่าทำไปก็จามเลยนะคะ ทุกคนคือแบบว่ามีกลิ่นของพริกแรงมาก พอพริกแห้งนะคะทุกคนใส่ทั้งพริกแห้งและพริกแดงจินดาคือแบบค่อนข้างแซ่บเลยแหละวันนี้ก็คือเมนูผัดเห็ดลมกะเพรา
ทำกับข้าวเป็นนะคะ แม็กกี้
เมนูผัดกะเพราเห็ดลม
เอาใส่
เออนี่แหละถูกต้องละถูกต้องแล้วค่ะ ตามไปแล้วค่ะหนึ่งครั้ง
น้ำมันหอย
ที่เราบอกว่าอือหอมมากแล้วก็ร้านข้างๆนะคะ
หอยหอย
ทุกคนเขาก็แบบว่าโอ้โหเมนูนี้อร่อยแน่ๆเลยกลิ่นมาถึงนี้เลยอย่างนี้นะคะ ทุกคนคืออร่อยจริง เอาเอาเอาแล้วไงคะทุกคน ถ้าผัดกะเพราถ้าแบบนี้นะคือมันแซ่บ
แล้วก็
แล้วก็เพราะว่ามันเฮงแก๊สแบบว่าได้ได้เต็มที่นะคะทุกคน
เออนั่นน้ำตาล
ไม่
เออเนี่ยอัน
อ่ะทำไปชิมไปค่ะ
ชื่อรสดี
รสดีเอ้ยเธอมันไม่เห็นฉัน
ทุกคน อันนี้ก็คือ ผงนัวนิดนึง
ผงนัว
และแล้วก็รสดีนิดนึงนี่นะคะทุกคนตามใจชอบเลยค่ะ โคเลโคเลคือไม่ยากเลยนะคะทุกคนคือง่าย ที่เราทำเนี่ยมันง่ายมากเลยนะคะทุกคนสำหรับแบบว่าเมนูนี้นะคะ แล้วก็ พี่ก็บอกว่าอือหือคงอร่อยแน่ๆเลย
โอเคแล้วเราจะใส่ในไหน
วันนี้ได้กินฝีมือน้องสาวทำอย่างนี้นะคะทุกคน เพราะว่าพี่ยามไม่ค่อยมีว่างที่จะทำกินนะคะทุกคนเขาก็จะขายของเขาเขาก็จะยุ่งอยู่อย่างนั้นแหละค่ะทุกคน
เนี่ยใบตองเนี่ยอะไร เธอไปวางไว้
พี่ก็บอกว่าเอาใส่ในจานนี้เลย
ดูนางทำ
เสร็จแล้วก็ใส่ในจานนี้เลยเพราะว่ามันจะแบบ
เออเอาเอาลงนิดหนึ่งมันไม่เห็น
เห็น ทำให้น่ากินอย่างเงี้ยนะคะทุกคนจะดูดีได้น่ากินอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อย พอแล้วยัง
ตอนแรกพี่บอกว่าอ่ะกะเพราใส่ลงไปนิดนึง แล้วก็หากะเพราค่ะ
เอาปลาร้า
หมุนไปหมุนมา <laughs> เราหาช้อนนะคะทุกคน ซึ่งเราไม่รู้ว่าพี่เอาช้อนไปตรงไหน เอาช้อนค่ะ ไม่ใช่ส้อม แล้วก็บอกว่ามันจืดนิดนึงค่ะมันจืด
ซีอิ๊วขาว
แล้วก็หาน้ำปลาไม่เจอ พี่บอกว่าอ๋อเราหาซีอิ๊วขาวไม่ใช่เราไม่ได้หาน้ำปลานะคะเราหาซีอิ๊วขาวพี่บอกว่ามีแต่
เอาเอาใส่ลงไปสักสองยอดได้ไหม
แม็กกี้ แล้วก็ใส่เหยาะแม็กกี้ลงไปนิดนึง นี่เต็มพร้อมค่ะกะเพราโรยลงไปนะคะนิดนึง
กะเพรา
พี่ก็บอกว่า มันน้อยไป ต้องใส่อีกนิดนึงเพราะว่าถ้าเราผัด แบบพริกเยอะแล้วอย่างเงี้ยถ้าเราเอา
เธอยกขึ้นมาเธอมันไม่เห็นในหม้ออ่ะ
เอากะเพราลงไปอีกโอ้โหทุกคน
เอาก็เจ้า
ความเผ็ดนี่คูณสองไปเลยค่ะ
อันนั้นโดมันหนึ่ง กลับไปใส่กัน
อ่ะเติมอีกนิดนึงนะคะพี่บอกว่าให้ใส่ลงไปอีกนิดนึง
โอ้โหน่ากินเชียว เห็นไหมเห็นไหมคะทุกคน
ก็โอเคอยู่นะคะ ก็ถือว่าน่ากินเลยแหละ พี่ก็บอกว่าจะกินผัดไทยไหม แล้วก็บอกว่าเราไม่ เราอาจจะกินไม่หมด
ก็ปิดได้แล้วสุกแล้วเนาะ
เราก็จะกินแค่นี้พอ มาค่ะ เต็มพร้อมค่ะโคเลโคเล
เอาเธอเอาไปล้างให้ฉันหน่อย
ตักใส่จานเรียบร้อยค่ะ
เธอเอาไปล้างให้ฉันหน่อย ต้องใส่สไลด์ก็เลยนะ
อ่ะ มือใหม่หัดทำนะคะทุกคนเพราะว่ากล้องก็อาจจะ
ทุกคน
อยู่ใกล้บ้างอยู่ไกลบ้าง
อือหือ
อ่ะเป็นไงล่ะคะ
ทำเองนะคะ
น่ากินเวอร์
ผัดเห็ดลมผัดเห็ดลม
นี่นะคะพี่
กะเพรา
<laughs> ดูพี่สาวเราแปลงหน้า
เมนูใหม่
<laughs> พี่ภูมิใจในตัวน้องใช่ไหมคะว่า
เป็นไงล่ะคะ พี่
น้องสาวทำแบบได้น่ากินมากๆเลย <laughs>
มาหาพี่พี่ทำให้กินแล้วทำให้
<laughs> ดูพี่ของเราขนาดเรามองขนาด เราเห็นพี่เราเป็นแบบนี้เราก็ยังขำเลยนะคะทุกคน นี่ก็เต็มอีก เมนูหนึ่งนะคะทุกคนเมนูนี้ก็คือ เมนู ตำซั่วตำมั่วตำยั่ว และแล้วก็คือแบบว่า เราจะ ตำแตงนะคะทุกคนตำแตงแต่ว่าไม่ได้ตำอ่ะ เราก็ทำแบบน้ำน้ำเอ่อน้ำส้มตำของเรามาแล้วอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แค่มาเทลงไปแล้วก็ปรุงเพิ่มอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะพี่เราชิมไปแล้ว พี่บอกว่ามันจืด มันจืดอะไรก็ไม่รู้แต่ส่วนเราบอกว่าเออเราชิมแล้วทำไมมันอร่อยจังอย่างงี้นะหรือว่าเราทำแล้วก็ว่าอร่อยหรือเปล่า อ่ะเราก็ลวก เราเอาหมูยอไปลวกกันนะคะ โคเลโคเลนะคะทุกคนก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ นี่นางก็กำลัง เตถุงที่เอาถุงน้ำส้มตำของเราเราก็แบบตำปลาร้าตำปลาร้าใส่มะกอกอืมตำปลาร้าใส่มะกอกนี่คือสุดยอด ความอร่อยนะคะทุกคน แล้วเราก็จะทำอีกหนึ่งเมนู อ่ะเทลงไปเลยค่ะแตงแตงของเราก็เราก็สับเรียบร้อยนะคะเราเอาแตงกวาแบบลูกเล็กๆนะคะทุกคนมันจะกรอบและอร่อยนะคะ อ่ะช่วยกันทำคนละไม้คนละมือแล้วเราก็ใส่ แคบหมูลงไปสองถุง มีแคบหมูมีหมูยออือทุกคน คือที่สุดของความอร่อยค่ะ อันนี้นี่นะคะพี่บอกว่าที่พี่ทำเป็น ห่อนึ่งเห็ดลมพี่บอกว่ามันนิ่มนิดนึงเพราะว่า พี่ใส่ข้าวแป้งน้อยแล้วก็ใส่เครื่องเยอะๆอย่างนี้นะคะทุกคน ความจริงถ้าเราใส่แป้งถ้าเป็นแป้งข้าวเหนียวมันก็จะนิ่มๆนิดนึง แต่ถ้าเป็นแป้ง ข้าวเจ้าอย่างนี้นะก็เราจะเอาผสมแป้งข้าวเจ้านิดนึงแป้งข้าวเหนียวนิดนึงอย่างนี้นะคะนี่ค่ะหมูยอของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ทำกับข้าวเป็นอยู่นะคะทุกคน แม่ครัวหัวจะปวดพี่บอกว่ากูปวดหัวจังเลย พี่บอกว่าให้เอาถุง แล้วก็หาช้อน ซึ่ง เราจะหาแบบถุงมือพี่บอกว่ามีถุงมือเป็นสี เราก็ไม่ใช้เราจะเอาถุงเอานะคะ เราจะใช้แบบถุงหิ้วแบบนี้ก็ได้ละคือ ง่ายที่สุดเลยสำหรับเรานะคะทุกคน พี่เราเนี่ยนะคะ ทุกคนผัดกะเพราผัดแบบทุกอย่างอะคือแบบเก่งมากแล้วก็ ฝีมือยอดเยี่ยมเลยนะคะ ทุกคนคืออร่อยมาก ซึ่งเขาก็จะเปิดร้านอยู่ที่ ตลาดอนุสารณ์ตอนเย็นทุกๆวันนะคะ จะมีลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นต่างชาติอะทุกคน ส่วนมากก็จะเป็น ฝรั่งคนจีน ญี่ปุ่นอะไรมีทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้าของเขาจะเป็นแนวนู้นเลย คนไทยก็อาจจะเป็นแต่แม่ค้ากินกันเองอย่างนี้นะคะ พี่ก็บอกว่าเออมาเที่ยวหาบ่อยๆได้ไหม จะได้มาช่วยกัน แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลาไปนะคะ แล้วก็จะเติมมะนาวลงไปนิดนึง รู้สึกว่าจืดนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเพิ่มมะนาวแบบเปรี้ยวเผ็ด ไม่หวานนะคะทุกคน คือเราไม่ติดหวานนะคะ เวลา ตำส้มตำอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่ใส่น้ำตาลเลย เนี่ยลูกค้าพี่ก็เข้าตลอดนะคะ ทุกคน พี่ก็กำลังทำให้ลูกค้าอยู่นะคะ ซึ่งเขามาสั่งผัดไทย แล้วก็น้ำปลาเติมลงไปนิดนึง สำหรับตำหมูยอของเรานะคะ พี่ก็บอกว่า อ่ะ เอาไปเลย เราเอา อายิโนโมโตะนะ <laughs> พี่บอกว่ารุงรังจังเลย แล้วก็เติมพริกลงไปอีกนิดนึง ความแซ่บเลยนะคะทุกคน เอาให้มันแซ่บๆไปเลย เอาไปอ่ะ ใส่เข้าไป พริกแห้งนะคะ คือเผ็ดมากๆ แล้วก็พี่ พี่ก็บอกว่า แค่นี้อร่อยแล้วหรอเงี้ย พี่ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ ถ้าพี่ได้ชิมนี่ โอ้โห พี่จะบอกว่า โอ้โห อร่อยจังเลย อย่างนี้นะคะทุกคน ง่ายๆนะคะทุกคนเนี่ย ชิมค่ะ อือหือ เปรี้ยว อร่อย แซ่บ <laughs> ส่วน อีกคนหนึ่งก็ไม่พูดไม่จาเลยนะคะทุกคน เขาก็ จะเตรียมของใส่ถุงกลับบ้านให้ลูกค้า เพราะว่าลูกค้ามาสั่งผัดไทยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตำหมูยอ ส้มตำ ตำแตงหมูยอแคบหมูของเราก็เรียบร้อย ได้ไปสองเมนูนะคะทุกคน แล้วเราก็อีกเมนูก็คือ ทั้งหมดวันนี้มีสามเมนูนะคะ เรากินกันสามคน แต่ว่ากับของเราอ่ะคือ เยอะมากทุกคนดูสิ นี่นะคะ เราก็พร้อมกินแล้ว เพราะว่า เราจะไม่ออกไปกินข้างนอกแล้วนะคะ ลูกค้าเต็มร้าน แล้วเราก็แอบมานั่งกินอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราหิวมากๆแล้วตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วนะคะทุกคนประมาณตอนที่เรานั่งกินข้าวเราไปถึงตั้งแต่กี่โมงไม่รู้ เราก็ไม่ทันได้ดูนาฬิกานะคะแต่ว่าณตอนนี้ที่เรากินอยู่เนี่ย ก็คือสองทุ่มกว่าแล้วนะคะ ขอกินข้าวแป๊บนึงนะคะทุกคน กินไปคุยไปพี่พี่สาวเรายังไม่ว่างนะคะลูกค้าเข้าเรื่อยๆอือหือคือที่สุดความอร่อย ตำปลาร้าของเราคือโคตรแซ่บอะทุกคน เผ็ด เปรี้ยวเนี่ยคือชอบมากๆเลย แล้วก็เราจะกินข้าวแค่นี้เดียวนะคะทุกคนเพราะว่า สองทุ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวอาจจะย่อยยากนิดนึงเพราะว่ากินเผ็ดด้วยนะคะ แล้วก็กินรอพี่สาวกันนะคะอ่าพี่สาวเรามาแล้วค่ะ แล้วก็ลืมตักข้าวให้พี่นะคะทุกคนเพราะว่าเราก็รีบเหมือนกัน รีบเพราะอะไรรีบเพราะหิว อ่ะพี่เรามาแล้วค่ะ แล้วก็นั่งกินพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะคะทุกคน ทานข้าวกับเรานะคะทุกคนค่ะ เมนูที่อร่อย กินไปคุยไปนะคะนานๆมาเจอกันทีนะคะมาบ่อยไม่ได้เพราะว่าเราก็มี หน้าที่มีงานของเราอย่างนี้นะคะ ความจริงมันก็ไม่ได้ไกลอะไรกันนะคะทุกคนในพลาซ่านี่เอง ในพลาซ่าตลาดอนุสารพี่บอกว่าอ่ะชิมเลยคืออร่อย พี่ชิมเป็นคนแรกเพราะว่าพี่ชอบกิน พี่ทำเองพี่ก็บอกว่าอร่อยที่เราทำเองเราก็บอกว่า กับข้าวของเราอร่อยจัง พี่พี่สาวบอกว่าเออเห็ดลมเนี่ยพี่เริ่มอิ่มแล้วเพราะว่าเขาอ่ะ กินบ่อยมากๆทั้งผัดทั้งแกงทั้งเอามาเป็นห่อนึ่งอย่างนี้นะคะ เราก็ตื่นตาตื่นใจ ตื่นเต้นด้วยค่ะที่จะได้กินเห็ดลมในรอบหนึ่งปี ส่วนพี่สาวเราก็เขาก็ได้กินบ่อยอ่ะเขาก็เฉยๆแล้วนะคะทุกคนนั่นลูกค้าเขามาอีกแล้ว ลูกค้าเขาเป็นลูกค้าประจำอย่างนี้นะคะทุกคน อ่ะลูกค้าใหม่เรียก เรียกลูกค้ามากินด้วยค่ะ ไอเราก็นานๆเคยเห็นลูกค้าของพี่ พี่ก็แนะนำอย่างดีเลย พี่บอกว่าเอออันนี้น้องสาวมาทำกับข้าวให้กินคืออร่อยมากอย่างนี้นะคะ เขามาสั่งแล้วแหละแต่ว่าอาหารของเขายังไม่ได้พี่บอกว่าพี่ขอกินก่อนแป๊บนึง ให้เขานั่งรอไปก่อนนะคะทุกคน ส่วนเราก็จะกินเห็ดลมนี้เลย จะกินไว้เยอะๆอีกคนหนึ่งก็ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเรานั่งคนละมุมกันละ พอตรงที่เรานั่งนี่ก็คือหลังร้านของพี่นะคะ เพราะว่าหน้าร้านมันลูกค้าเต็มหมด ไม่มีเวลา โอ้ไม่มีเวลามันไม่มีที่นั่งแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีนะคะ ทุกคนนานๆเจอกันทีมากินอะไรกับข้าวด้วยกันนี้คือมันอร่อยอะค่ะทุกคนณวันนี้นะคะ คืออาอาหารก็อร่อยได้มาเจอพี่ด้วยแล้วก็ได้ออกมาข้างนอกด้วยอย่างนี้นะคะ ทุกคนคือแบบว่าหาโอกาสแบบนี้มันดีอะเพราะว่าวันที่เราหยุดพี่ก็ไม่ได้หยุดวันที่พี่หยุดเราก็ไม่ได้หยุดวันหยุดเราไม่ตรงกันอย่างนี้นะคะ เราก็ตัดสินใจไปหาพี่เลยค่ะวันนี้ลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ ลูกค้า ลูกค้าของพี่ก็เข้าตลอดเลยนะคะ ทุกคนณตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะมาช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่งทุ่มสองทุ่มอย่างนี้นะคะ เวลาเนี้ยคือลูกค้าจะเข้าเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าสามทุ่มสี่ทุ่มไปมันก็อาจจะมาอยู่แต่ว่าน้อยลงน้อยลงอย่างนี้นะคะ เขาก็จะหาอะไรกินกันอย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องแม่